ไฮไลท์ในการซักฟอกนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ไม่มีประเด็นไหน เทียบเท่ากับประเด็นลุงสอนหลานครับลุงป้อมเจ้าป่า สอนหลานแพทองธารครับ
แต่โดยรวม 10 นาทีที่ลุงป้อมขึ้นพูด ซึ่งตามที่โฆษณา ไว้ก่อนหน้านี้โดยเพราะคุณไพบูลย์โฆษณาหนังตัวอย่างไว้เยอะนะว่าจะมีหมัดดงหมัดเด็ดแต่โดยรวม
ครับ
ก็พูดกว้างๆ
ใช่
ไม่ได้แบบเจาะลึกหรือว่าถล่มหลานมากนักมีแต่เพียงคำสองคำเท่านั้นแหละ ที่ทำดูแล้วในฐานะเป็นผู้นำเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือว่า ไม่มีประสบการณ์กับนายกสมัครเล่น
ใช่
สองคำนี้
ถ้าดูท่าทีลุงป้อมพูดแบบผู้ใหญ่เลยครับ
ครับ ผู้ใหญ่
พูดใหญ่ประเด็น 3-4 ประเด็นสกัดออกมาได้4ประเด็นนี่แหละ10 นาทีนั่นน่ะหนึ่งคือการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลวเศรษฐกิจถอยหลังประชาชนยากจนข้นแค้น
ถูกต้อง ครับ
นโยบาย MOU 44 จะกระทบกับความมั่นคงและไทยจะสูญเสียผลประโยชน์
ซึ่งตรงนี้แหละในข้อนี้แหละที่ลุงป้อมพูดถึงว่าประสบการณ์สำคัญและก็ไม่ใช่เวทีของนายกสมัครเล่น
ถูก
ข้อที่ 3 นโยบาย Entertainment Complex เปิดช่องให้ทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์พวกพ้องและตนเอง
นี่โฟกัสเข้าไปดักคอไปแล้วต่อมาเรื่องขาดคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามมาตรา160วงเล็บ4และวงเล็บ5ไม่มีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์และการทำนิติกรรมอำพราง
ซึ่ง เมื่อลุงป้อมพูดถึงข้อ 4 จบลงปั๊บเนี่ย สมาชิกของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
ก็มาพูดต่อประเด็นนี้
ก็มาพูดต่อประเด็นนี้
ข้อ 4เรื่องของการถือหุ้นนี่แหละ
4คนของพรรคพลังประชารัฐต่อครับ
ครับ
ลุงป้อมบอกด้วยลีลานะยังบอกว่าถ้ารับฟังและแก้ปัญหาได้
ครับ ไปฟังมุมมองของลุงป้อมในการอภิปรายในฐานะฝ่ายค้านครั้งแรกครับ
นายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
ผู้ทรงเกียรติ ผมได้ฟังการ อภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะ ผมว่าท่าน พูดทั้งหมดนั้นไม่เป็นความจริงเลยนะครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ท่าน
เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีทาง สมาชิกทางฝ่ายค้านนะคะขึ้นมาอภิปราย ในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายท่านนะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะ ตอบทุกๆหัวข้อนะคะจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ สำหรับสมาชิก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้อาวุโสนะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10 นาทีนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
ประเด็นแรก การดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ ผิดพลาดล้มเหลวจริงๆผมพยายามเอาใจช่วยท่านนายก ให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้สำเร็จนะครับแต่ปรากฏว่า นายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ซ้ำยังถอยหลังไปอีกจน GDP ของไทย ลังท้ายในกลุ่มอาเซียนประเด็นต่อมาไม่สบายใจต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคง คือเรื่อง MOU 44 ที่วันนี้ ท่านพาประเทศชาติ สู่ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเล มูลค่ามหาศาล ที่น่าเศร้าใจ คือลูกเรือของประเทศไทย ที่นายกรัฐมนตรีรับปากว่าจะนำกลับมาแต่นี่ก็ผ่านมา4 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้กลับผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจ ในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์ประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้นะครับประเด็นที่3การบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถานบันเทิง Entertainment Complex รัฐบาลพยายามที่จะผลักดันมันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตน
นี่ลุงสอนหลานและมีการย้อนเกล็ดลุง
ครับ
ไม่เป็นความจริง
คือนั้นคือย้อนในอดีตเมื่อกี้เปิดคลิปไปเห็นในอดีตเมื่อปี
นี่ ย้อนอดีตเมื่อปีไหนนะ
64 ที่แบบฝ่ายค้านอภิปรายลุงป้อม3
<laughs>
วัน 3 คืน
แล้ว
ลุงป้อมใช้เวลา 15 วินาทีใช่ไหมในการตอบ 15 นาทีนี้รวมตอนเดินด้วยนะ <laughs> บอกว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด แล้วครั้งนี้ฮะท่านนายกแพทองธารก็ย้อนเกร็ดตรงนั้น บอกไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
อยากได้
อันนี้แสดงว่าเขาตั้งใจเขาเตรียมมาแต่วันนี้ไปย้อนดูหน่อยวันแรกเนี่ยณถึงเวลานี้องครักษ์พิทักษ์ข้อบังคับอ่ะ20
ตั้งใจ
คนที่วางอ่ะใครทำงานอะไรบ้าง ต้องบอกว่าเนี่ยคุณแพทย์หญิงศรียดา
โอ้
กับคุณนุชนาถเนี่ย
นี่ ทำงาน
มากสุด
มากสุด
นะ ชัยวัฒนาก็4และอีกคนที่โดดเด่นที่ออกประท้วงเยอะวันนี้คือคุณกอแก้ว
ลอง คือ กอแก้วพิกุลทองครับ
นะคนอื่นๆก็เดี๋ยวต้องรอ
รอดู
อีกวันพรุ่งนี้ครับ
องครักษ์พิทักษ์นายกยังไม่ทำงานมากนักแต่ว่านายกก็ทำงานไม่มากเพราะฝ่ายค้านยังไม่มีหมัดเด็ดครับ
เราต้องรอดูวันต่อไปในวันพรุ่งนี้ว่าหมัดเด็ดที่บอกวันที่2ของฝ่ายฟ้านั้น จะเป็นอะไรในศึกซักฟอกครั้งนี้ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ